ເອົາສູ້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  <laughs> ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ເອັຟ ຊີ ເບິດສຸຜູ້ທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ເອົາສຸກແລ້ວກໍນ້ອຍໆແລ້ວກໍເອື້ອຍເອື້ອຍເນາະມາດຳນາຊ່ອຍອ້າຍດອນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເພິ່ນວ່າມື້ສຸດທ້າຍເນາະ ເພິ່ນຈ້າງຄົນແຕ່ຄົນບໍ່ມາ ເພິ່ນຈ້າງໜ້ອຍຫຼາຍ ຄົນເລີຍບໍ່ມາ ພັນຫ້າສິບไผสิมาเฮ้ย
เขาก็จ้างจังหวัดหาสิบ
โอ้ยเป็นเฮาเฮาจ้างพันเจ็ดสิบโลดแหล้วคน <laughs> นะเนาะ
ตาเขาดีเนาะ
จ้างซ้ำวันวันห้าสิบแต่ปีสองพันสิบแปดพู้นราคายังส่ำเก่า <laughs> สองพันยี่สิบสองเนี่ยราคายังบ่ขึ้นเขาก็บ่มาเด้เฮ้ย
เขามาอยู่แต่ว่าเขาหยุด
เขาเมื่อคืนบ่
เมื่อ
<laughs> มื้อนี้มากันน้อยๆเนาะแล้วก็เอื้อย เดี๋ยวบ่สุสิมาถ่ายให้ เอ้าตัวนี้ก็หน้าเขาบ่นี่แม่นบ่ โอ้เขาบ่นี่ <laughs> โอ้นี่ว่าดอยมึงปลูกหญ้าฮะ โอ้ยบ่ปลูกยังเกิดกว่า เอื้อยเนาะเอื้อยทั้งสองคนเพิ่นโลกกาพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังหน้า
สบายดี
นี่แหละพี่น้อง <laughs> ยังยังบักหลายอันพู้นเด้อเป็นว่ามื้อนี้สิแล้วจ้างก็บ่แล้วเบิ่งทรง นี่ตอนเช้านี่ได้อยู่ดอกนี่ ตอนแรกเออแล้วอยู่มันไร่บ่ใหญ่
เดี๋ยวเราให้จะใส่ก็ยังดีเนาะ
มันไร่บ่ใหญ่แต่ว่า คันเราจ้าวช่วยกันมันก็แล้วอยู่ดอกแต่ว่ามันมีแต่คนขี้คร้าน เดี๋ยวบ่าวสุกก็สิลงดำช่วยกันก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย
ว่าเอมากลนำหน้าไว้อีหรอ
บ่าวเอเนาะ ต้องดึกแต่ว่าเอ <laughs>
สบายดีอยู่พี่น้อง
หาหนาเนาะลงไป ให้ดอนอันนี้ บ่าวสุก
เดี๋ยวเหรออีคือเดี๋ยวไหว
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
คือที่คณะมาสอนจุ
สิสิเนาะซอยจุ ปิ้งเอาเด้อจั่งแซ่บ
เออปีกน้ำปีกน้ำ แล้วแต่ เดี๋ยวสิเอาเหาะน้ำตอนเพลง กินต้มปลาดุก เอ้าก็มีแต่ปลาดุกแต่ว่าเนี่ย
ดำหน้าหน้าแหลงเนาะพี่น้องดำนาปรังหรือว่านาแซง แต่ยามนี่ทั้งหนาวทั้งร้อน บางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็หนาวหนาว ไปลงดำซอยกันก่อนพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องให้นี่เฮาแล้วแล้ววันนี้เฮาจะไปให้ใหม่ ดำหน้าหาคนหาหนาเนาะ ให้บ่ใหญ่ดอก นี่เด้ แป๊บเดียวสุดหนา เอาเอย่อน้ำไปผูกเอ ย่อไปห่ม น้ำบ่ได้ว่าน้ำแข็งในเป๊ปซี่ สามคนโลกกะหาคนดำหน้า ตอนเช้าน่าจะเหลืออยู่อีกสองให้นี่ นี่ก็ คืนน้ำใบเนาะ
ให้กูเนาะ
เออเอาไปพุ่น
นะบ่ได้นี่ไม่ได้
น้ำแข็ง หาเป๊ปซี่ไปน้ำให้ดอนถือ
อู้ยืนซื่อๆอยู่
ไป ไพ่สุดท้ายขาดมึงมาดอน
หน้าหน้าเป็นยังวะ ฮะ ไปดิ
เออเอาจอกตัวตักไป เออ เออ เอ้าก็ปกกระโพดก็บักพริกบาดอน ก็เท้าเพิ่นปลูก อ้อยหวานอยู่วะเนี่ยนี่ฮะ แน่นอนไปส่งเขาได้บ่ เออปลูกขาย ไปขายเองเป็นหยังเฮ็ด ขายอยู่หน้าเฮือนนะ
เอาบ่บ่สู เอาบ่
ฮะ เอาเอา จะยินเลยยินคอยบ่คือหลายเถอะ โอ้ thank you ติดฟิล์มอันนี้แนมจนจะบ่เห็นหน้าจอ พิมพ์กัน
ผู้ดำทางเงาวะ
กันเสือก
ผู้หนาก็ลงไปเลย บ่ ลำผู้เดียวกัน
<laughs> น่าจะให้ดอนรวมเบิด
ไอ้ให้เลย ลูกเอกตาปลายเนาะ
เอ็กตาปลายบ่
คะแนนซองให้มื้อแดงก็ได้
พุ่นเนาะพี่น้องหน้าไอ้ดอน ยาวเหยียดฮอดพูน ฮอดพูนฮอดพูน
เออก็ได้
เดี๋ยวพี่เนาะ นับให้บ่ได้เพราะว่ามัน ให้น้อยเนาะ ไอ้ดอนแล้วจักนับให้เท่าไหร่ มันหลายให้ มื้อนี้น่าจะแล้วอยู่ มันให้บ่ใหญ่
ฮะ
แล้วอยู่ติ
เดี๋ยวอยู่ดอก
นี่ <laughs> ให้สอง
<laughs> ใส่
เฮ้ย
นี่บ่
เออ
แล้วนี่เด้นี่เดี๋ยวให้นี่
นี่เรื่องก็สิกินข้าวอยู่
เออ
นี่นี่ขึ้นกินข้าวเลยก็
มันบ่สิบสองโมงพอดี
โอ้
เก่า
ย กลำหน้าช่องหนาอย่างกินข้าวละ
บ่าวสากลบ่าวสากล
อิหยังก็ข่อยนี่แหละ
เฮ็ดว่ามาเอง
อ้ายบ่าวบันดล
มาดอนจะผิดพลาดเอง ไปทุกชั่วโมงแล้วนั่น
เฮ้ยสิไปมันมามื้ออื่นเช้ามาแต่เช้าแล้วสิมาเขายังถามบาทผู้เก้าโมงถ้าได้เห็นโทรหาเพิ่นมาโอ้
เออ
เขาว่านั่งขาว่าสีดำก้อนเขาอยากต้นหาย
จะมาแต่เช้าบ่บ่าวเอ
มาก่อนหมู่
อืม คือจังทีมงานหลายคนอยู่ เอาคิดว่าสิสามสี่คนน่ะมาอยู่นี่ <laughs> มันยุ่มใส่
แม่อยู่ดอกวันนี้ยังซ้ำให้นี่ ใช่กะกะเฮ็ดบ่
ไปมาซุกมาซุกไปปักเอาก่อน หาหน้าหาหน้าลงไปคนละสองหน้าต้องให้หนึ่ง แต่จะไปเจอหน้าให้หน้าบ้านข่อยบ่าวเอเอ้ย ฉันจะเป็นลม
เห็นหน้าข่อยแล้วบ่
ง่ายๆ
ให้หน้าเธอเอจำบ่นะให้หน้าข่อย
ตำสองมือยังบ่สุด
โอ้โห
ทางยาวฮะ
มันสุกเฮ็ดใหม่
อืมจะเฮ็ดไหม
เฮ็ดให้ใหญ่ๆยาวๆนะ เป็นเนาะ ที่หาให้ก็ได้ลูก
โอ้เห็ดเป็นพวกน้องนะหาก็ได้
เฮ็ดคันโคใหญ่ๆแล้ว มันนั้นจังขุดน้อง
อ้าวบ่มีทรงผมเลยเนาะ
มีเด้อเว้ย
เฮ็ดทรงผมบ่ได้เด้
ใส่น้ำมันเด้อเว้ยไปใส่กันนอกเดี๋ยวเฮาผมขึ้นนะ หัวดอกเฮาเนาะตีติดแอวเลย
ยังน้อยเดียวพี่น้องให้นี่
เห็นว่าจานที่หัวโดดกระโดดอยู่
แล้วเลยเนาะ ลงคนละนะไอ้คนละสองหน้าพี่น้อง ก็ยังให้นี่เนาะ เดี๋ยวลุยลุยต่ออีกให้หนึ่งนี่คนละหน้านี่
สองสอง
ขึ้นวันนี้รอดนี่ลุยต่อดิ
เอาอีกดิ
เอาอีกให้เป็นแล้วเนาะ
ก็ได้กระซิบมุ
คิดได้คิดแต่ให้เฮ็ดหน้านั่น
<laughs> ดำหน้าหาคนมีแต่บักเทิกพี่น้องใครอยู่แต่มีแต่คนแต่ดำไว้บ่าวเอกับบ่าวกลแห่งดำไว้
ข่อยผู้เดียวข่อยผู้เดียวเอาเดี๋ยวไปรำให้มันผู้เดียว
ไปมือมือแรกสิจ้างจ้างบ่าวเอสิแทรกคลิปได้นี่เด้อพี่น้องไปติดตามเพิ่นแหน่บ่าวเอนี่เพิ่นเฮ็ดช่องแต่เฮิงนะเฮ็ด
มันจะโคตรเลยว่าเอเดือน
เฮ็ดจักคนเลยบ่าวเอเดี๋ยวนี้
โอ้ยร้อยปลายเท่านี้แหละ
ร้อย
ผู้ติดตามจากจักคนน่ะ
แต่ร้อยปลาย
โอ้แปดร้อยปลายสิผ่านนะบ่
ไก่แบบนี้เห็นไหม
ใกล้แล้วเนาะ
ไก่จริง
จะให้กำลังใจเพิ่นแหน่พี่น้อง
อ่าดำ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 เดี๋ยวมื้อแลงสิแชร์คลิปให้นี่
โอ้สีดำผู้เดียวเนาะหากินเนาะกินเนาะนอนให้เงินเปิดเนาะไม่อาบน้ำน้ำขึ้นเลยฮะ
เบื้องไหนมันได้คนหนาๆเด้อ
จะอาบน้ำขึ้นกินเบียร์มากยังไงบ่ได้อาบน้ำไม่นอนกันเนาะบ่อาบคนคนเสียงเท้าน้ำมันบ่อาบหรอก
มันสุด <laughs>
ล้างหน้าล้างแข้งเขาไปนอนน้ำเมีย
ยังกระอัดบ่ติ
มื้อหน้ากูยังอาบเด้มื้อมื้อนะฮะ
อาบแล้วข่อยดาวมาดาวนอนผู้เดียวสิอาบที่อีช่างเลย
สกปรกเกินบักเอ
มีไฟหมิ่น
ผู้เดียวก็อาบแล้วมันไปติดบ่นอน
อาบบ่ก็เพิ่นนอนมันตบแล้ว
อืม
จบอีช่างเลยยังอันนี้มาก
เรื่องสกปรกอยู่กับบ่าวเอเบิด
ต้องคอย
ไปพี่น้องลงให้นี่ต่อครับ
ฉีดน้ำหอมคักแน่เลย
เดี๋ยวขึ้นกินข้าวแล้วให้นี่เบิ่งกันมื้อตอนเพลสิได้หยังกินโอ้ตอนนี้ก็แล้วนะพี่น้องให้สุดท้ายครับยังจะบาดอนกับบ่าวเอนะบ่ทันสุดกับหน้าไปเองตัวนี้
แต่ว่าเราตัวนี้
นายกับบ่าวสากลลำแล้วก่อนหมู่เนาะเป็นหนาน้อยเด้โอ้บ่าวเอดูขนาดใช้ฝากซ่องเจ้าหน้าที่ให้โอกาสฝากซ่องนี่
เขาติดตามว่าเอเด้อพี่น้องเอเบาเล่า
เอวาลาอินดีโอ้ว่ามีอินดีเนาะ
นี่เรื่องของติดตามด้วยพี่น้องที่ฮอดพันซับเลยไหม
เฮ็ดคลิปบุญม่วนแหน่ติเขาเจ้าเข้าไปเบิ่ง
ถามว่าซุกเสียหายผ่านเด้อพี่จัก
<laughs> ผ่านแหน่คัน เอฟ ซี เข้าไปคัน เอฟ ซี บ่เข้าไปก็บ่ผ่าน
ดูได้บ่าวเอดูได้
คันดูคันเพิ่นมักคนดูเด้
ไปไหนไปเป็นส่งดีเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นมักเบิ่งคนดู
มารอน
ขี้คร้านเขาบ่เบิ่งกินแต่เบียร์หลายเขาก็บ่เบิ่งอีกเขาบ่มักเบิ่งกินบ่กินเบียร์
บ่ได้กินนะกินเหล้าขาวเราหน่อย
ขึ้นกินข้าวเพลนะวันนี้พี่น้องเอ้ยแล้วสามให้เนาะเข้ามาให้นั่นให้นี่ให้นี่สามให้ตอนเช้า
ทุกชีเย็นดีทุกคน เห็นแต่ผมนะ
เข้ามากับแปดโมงเนี่ยตอนนี้ก็เวลาเลยเข้ามาอันเก้าโมงพี่น้องตอนนี้ก็เวลาสิบเอ็ดโมงทำประมาณสองชั่วโมงกว่า
อันนี้ถ่ายคลิปตรง TikTok ดังอีกแล้วนี่มันจะต้องหน้าเอาอย่างไรถ่ายดอก
<laughs> อย่ามันได้ข่าวบ่ได้เนาะบ่เอเนาะเทศดงจักสิบสอบมันจะบ่ได้บ่สามร้อยสอบเนาะเอเนาะ
ได้เลย
อืมไปลุกขึ้นกินข้าว
ไปลำสระนี่เนาะไปไม่ต้องลำสระเนาะ
ร้านข่อยเฮ็ดหยังนี่ร้านข่อยนี่ฮะเฮ็ดจังไดเวลาเห็นกล้องนี่เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดสวัสดีป้าลุง
สบายดีป่า
ลุกขึ้นมาดีๆลุกขึ้นมาดีๆนั่งดีๆ
สบายดีป่าดู
น้ำขิงเฮ็ดหยังนี่บ่คือเห็นสอแม่กับพ่อเอิ้นมักดังๆมันอืมอย่าดื้อติอยากได้หยังก็ขาดลูกเจ้าเดียวนี่อย่าดื้อเด้ออย่าขัดพ่อขัดแม่เด้ออืมตอนเพศเฮาเนาะเฮาสิกินข้าวพี่น้องว่าดอนเฮ็ดหยังกิน
ท่านได้กินท่านได้กิน
โอ้บ่ทันได้กินบ่
ห้องท้องไปก่อนเนี่ยเพราะว่า
ที่เป็นยังต่อ
ยังสิไปเอาเหยาะอยู่
ค่อยจูอ่ะ
โอ้สิไปเหาะมาเฮ็ดกิน
บางคนเพิ่น
แต่ว่าตัวนี้อันสิอันนี้เฮ็ดซอยจุ
หิวข้าว
อ๋ออยากกินข้าวแล้วไปกินข้าวซะเนาะ
ปลาที่โตซอยจุอีกตับหวานชีบมึงหาเอาเบิ่ง
อืม
เออบ่นะผมกินเด้อ
ใส่เบิ่ง <laughs> มึงบ่กินบ่
อืม
ของว่ากล
อ่า
ของมักเพิ่นเนาะ
เราเองไหมเอ้ยเองไหม
เห็นเพิ่นกินลงสตอรี่อยู่
โอ้กินก่อนครับ
เอาเบิ่งบ่เอ
มันมีผักเลย
เขาบ่กล้ากินตับมัน
เดี๋ยวก็บ่เก็บ
มันแบบ
มันโมมีนะ
ได้แหละอยู่
นี่แหละอยู่
ดิ่งถิ่มว่าว่าป่าเลย
อืม
เออเอง
ว้าวแซ่บว้าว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 
แซ่บอยู่บ่จ๊ะ
ล่างหมักแตงที่
อืมเกี่ยวคมนี่เนาะ
หมักแตงนั่นเอง
บ่เผ็ดฮะ
ปลาซีมันปิ้งข้อยสิปิ้งกินก่อน
เนี่ย
ปิ้งสำละจังหน่อย
เดี๋ยวเปิดกินด้วย
มีอันนั้นบ่
น่ะ
โอ้มีเหี่ยวอะไรเนาะปิ้ง
จะดีต้องใส่นะ
บ่ยากนะเดี๋ยวเขาจัดการให้
จักหน่อยปลาดอนเพิ่นสิไปเอาเหาะไปเบิ่งในคลิปปลาดอนเด้อปลาดอนมาสิถ่ายคลิปไปเอาเหาะแก้ขาคือจังหวะนี่คลิปบ้านนี่บ่ได้เซยเนาะแก้ขามีเซยปลาปลาอยู่ห้วยพี่น้อง
มา
เหีย
ปลาห้วยอยู่ในนี่
พวกในร่างกายล่ะ
บ่ได้นะ
เดี๋ยวจะช่วย
อืม
บ้านเขาเห็นอันนี้
บ่เว้า
บ่ได้มันเยอะนะ
บ่กินบ่เอาไปช่วยดิ
ช่วยบ่ได้มีบ่ครับ
พอแล้ว
เด้ตัวว่าดำๆมันคือบ่ซอยบ่กินบ่
ช่วยได้มีบ่ครับ
อ่ะๆ
เอามาที่เด้อเขาใช่บ่เป็นที่เขานะ
เดี๋ยวกินบ่ข้าวได้มั้ย
อืม นี่น้อยกินบ่ได้ดอกมันเป็นกระเพาะ
บ่เป็นหยัง
กินสจิแสดง
บ่ถามมันว่ากินบ่มันสิกินบ่
ไปไปไป อันนี้ชื่อ
ຂ້ອຍນັ່ງເບິ່ງແລ້ວຂ້ອຍ
เสียเลย
ອືມ
นี่คือ
เสียมันคม
เอาไหมบ่สุก
ເປັນ ຕາແຊບເນາະເຫັນເຂົາກິນຮະ
มีผักหมวน
ເປັນບ່າວເຖົ້າເອົາເບິ່ງ
จุวะ
ຈຸເບິ່ງປ້າເທົ່າຄຳເຂົາຈັ່ງຊີ້ໄດ້ບໍ່
โอ้เนี่ยยังค่ะ
ໂອ້ເປັນຕາແຊບແທ້ເອົາເບິ່ງບ່າວອ້າຍບ່າວບັນດົນເນາະເຫັນມັນອາ ຄືກັນ
ผมคมมันบานเนี่ย
ອ້າຍບ່າວດົນ
ของผมมันหวาน <laughs> เอออะไรสิมันจะ
ผักหอมนะ
หอมป่นบ่
ทำให้หน่อย
อย่าดิ
<laughs> กินบ่ได้แล้วมันเป็นกระเพาะอันจะเป็น
คือเขาตัน
มันก็คันอันมันก็คือเฮาเกาะหั่นแหละเนาะคือเฮาละเกาะหั่นแหละแต่ว่ามันตอนใหญ่ซื่อๆ
อันนี้พวกก่อยตัวนี้
อืม
โอ้จักสุกบ่สุก
ก็ออกมันที่เนี่ย
<laughs> ก็ออกนี่คือฝุ่นนะ
อืม หอมนี่เหรอเออ
อืมมาเด้อพี่น้องลืมเอิ้นพี่น้องแหน่โอ้ยเอิ้นพี่น้องแหน่ติผู้ใดกินก็ได้
โอ้ซอยจุมาเลยพี่น้อง โอ้จุตับผม
อ่าบ่าวสากล
ท่านกินแต่สาวต้องแสบเนาะมันสดเนี่ย
เนาะเขาเขาเฮ็ดใหม่ๆบ่อยู่บ้านนี่บ่
อืม บ่อยู่ในตลาดนี่แหละ
อืม
พริกดิบอืมบ่ซีมแจ่ว
สองชั่วโมงเองสามชั่วโมง
อืม
มึงขอยตัวนี้พี่เด้อมันสุกแน่
โอ้
พยาธิตายอยู่บ่นี่
ผมขักเอง
อาทิมจะไปพยาธิตายอยู่บ่
วันนี้แบบกินกับผมกับยังเลยแจ่ว
อืมอืมอ่อนร่อนเนาะ
ขมมันขมมันขมแห้งเกิน
คือโอ้บริสุทธิ์ว่ะอืม
อืม โอ้ขมแบบนี้อะคักข้อยมักมัก
นี่มา
อืมไปไปบ่แข็งอ่ะอืม
อืม
เรากินเพื่อน
นี่แม่เรามักมักนะกว่าฮะค่อยตอนหน่อยนะมันหยำเอา
อยู่เพื่อนนะกินมันเพื่อนชอบอยู่
ค่อยจุนี่วะอืม
มันที่แม่ผมกินกลางกินมา
ฮะคือว่าเบิดอะยังคนหนึ่ง
เรากินกับเรากินธรรมดาเด้ปีธรรมดา
อืม
แบบคือเนี่ยเนาะบาดอนน่าเนาะ
เอาไว้ไปลูกโทรศัพท์พอ
<coughs>
ขมจนเพื่อนเย็นดิ
คิง มันถือกล่องให้เอานะ <laughs> มันถือกล่องให้เอาเนี่ย
ไม่คือหัก
บ่ว่าหยอกอีคิงซื่อๆกินหน่อยนะ
โอ้ย
อ่า
มันขม
อืมเพื่อ
เอารถหนีน้อยนึงเอา
อืมว่าบ่เอบ่มักบ่ขมจังซี่
ขมกับขมบ่แห้งมานี่
ค่อยมักเด้อขม
ขมจนอันนี้เนาะขมอยู่บ่
เฮ้ยเฮ้ยผมอยู่
บ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
อืมไม่รู้บ้า
เลี้ยงเหมาะสมเนี่ยเนาะ
มาสมยอกยามแลง
บากเอา
คันดูนอนเฝ้า
แล้วแล้วจะนั่งบ้าง
เดี๋ยวว่าเท้าเนาะ
น้ำฝนน่ะมันก็
ซอยนี้ติดตัวนะสิกิน อืมโลหนึ่งกินเบิดบ่ผู้เดียวอันนี้
บ่แล้ว
ว่าดอกสีมันอืดแล้วเด้อ
นำมากินเบิดให้มาถาเรากินหั่นนะเนาะ
กินได้
ซอยบัวบัวบัว
สดพร้อม
เป็นในคู่อีกแล้วฮะ มาถาอืมเอายากเหรอ
ไม่หรอก คือเราเบียดคือเบียดตะกอนอะไรอย่าง
อืม เป็นในคู่
กรรมกร
<laughs> ก่อน
พี่จ้ายังเป็นแบบนั้นเนาะเบียร์
นะ
พี่จ้า
ผ่าน
ไป
ทานบ่
ไป
พี่จ้า
เพื่ออะไร
พี่จ้าป้าชิมมันนี่ บอกว่ายังมากมายเห็นมานี่
โน้ยยังมากมายนะพี่น้อง
จัก จักจักจักแต่จอนนี่
มันโดนใหญ่เลยตัวนี้ ช่วยหน่อยพี่
จอนนี่มาปาด
แล้วตอบเขาหมักมึงเลย
อืม เออหายลงนะคือจอก
ว่าเออนะ
อ๋อ ครับ
อืม
เออดังบ่ก็ไปถ่ายตะแกดอยู่ตรง
แล้วก็มีเงินมีคำเนี่ยจากหน้าบ้านน้อยอ่ะ
อืมให้กับแม่แล้วเนาะมันน่าไปช่วยในน้ำฮะมันมัดละตอนจิ้วมันสิขึ้นนะ
แกล้งใส่
มันช่วย
เบิดเลยแต่
ยามเช้ายามเพล
เออเอ้ย
เอาไป
เนาะ
มันไปเชื่องไว้
ไปล้างนะดิแตงก็ฉีดยา
ว่าเห็น
ว่าเรากินจะกินแบบแค่ยังเนาะ
กิน <laughs> ไปล้างกินยี่น้ำมันออกแน่เห็นว่ากัน
เนาะ
มันบ่สุกเลย
ที่มึงจังบาท
กินมันบ่แกมบ่แซ่บ
เออคันบางๆจะค่อยกินได้
ไปเฮ็ดแม่ที่เองเปียก็มี
นะพี่น้องกินข้าวกัน
เพิ่นมากเลยเนาะ
เออ
อืม
เอออยู่กับน้องสี่สองปีกัน
ใส่หยัง
มหก
เฮาซอยจุแล้วเฮาก็ไปเอาเหยาะเนาะพี่น้องเบิ่งในคลิปไอ้ดอนเด้อนี่ก็เอาอันนี้มาเฮ็ดกินปลาได้บักหลายมันเนาะอันนี้เอาปีกมาซีดมาปีกแล้วก็เผาปลาสองสามโตกินตอนเพลหน่อยนึง
อืมอืมมึงบง
อืมผักสดอันนี้มันจะมีแต่แมงบง
อืม
ของแท้
ธรรมศาสตร์ เนี่ยธรรมศาสตร์
ดึกๆบ่าวเอ
ผักปลอดสาร
เนี่ยอิ่มแต่ตอนใส่จุเนาะ
เคยกินสองสามคำมันซอยจุแต่บ่าวเอกับบ่าวกวนกินหลาย
ทั่วกับบ้านนี่เนาะ
ของมากเพิ่นคือจังจุไว้เนี่ยอยู่คือบ่เอามาให้เราจุอีก
มันหนาวครับ
ดูสิ
อ่ะคือจังงุ่มไว้กินเบิดหรอบ่
มันใส่ตบมาเลยมันไม่ได้กิน
แม่นบ่
อืม
ตอนนี้กินซอยจุฮะ
อืม
อืม
เอาหิวเนาะขึ้นมาก็
<laughs>
ซีมนะซีมคือจังแสบเบิดปะ
ซิมไปซิมมาเนาะเกือบเบิด
ตอนทวีตแต่มันบ่ได้เรื่องผมแพ้เนาะ
<laughs> จมคนเดียวมันว่าเจ้าคมเจ้าคม
เพราะมันแต่คนกินเนาะ
ใส่น้ำตาลเนี่ยมันเดี๋ยวนะ
มันคือกัน
ก็คือมันคือกันเนาะ
อ่ะนอนกินข้าวตอนแรงลงต่อเนาะ ต้องมาหอบตอนแรกก็ได้เอาเลยพี่น้องเอ้ยน่ามื้อหนึ่งเนาะไปหาให้ บ่เบิดมื้อซ้ำ เอาเอเสียดายว่าแล้วไว้
แต่ว่า
ตอนมันสีแดงมันจืด
ไทยอีกเฮ้ยจักให้
ไทยโอเคนะดอน ไทยให้หน่อยโอเคนะ ให้งัวอยู่นะ ดำบ่ได้ดอกดำครึ่งหนึ่งหวานครึ่งหนึ่ง นะเพิ่น ไปไปขึ้นว่าเอ้ขึ้นขึ้นขึ้น อ่ะคือคุณเจ้ากระดอง ไปพี่น้องขึ้นเข้าบัดนี้
มุมมุม
คิงเอ้ยคิงจ๋าตื่นตอนนอนมาละ ปิดหน้าไหม ปิดหน้าใส่กล้อง
ว่าจะอยู่แต่ให้ดอก
ยิงแคว อ้าปาก
รับมือครับว่า
ห้องว่าคิง เอาเบิ้ง เอาที่ได้ เอาเอาไหมเอาไหมยิ้มปิดหน้ามาใส่กล้อง ปิดหน้ามาใส่กล้องก่อน อ่าบอกบ่ได้ซ้ำปิดหน้ามาใส่กล้องก่อน อ่า <laughs> จะเป็นเอาแต่ใจ นะกระตื่นตะนอนมาสวงนอน เรียบร้อย ขึ้น